สวัสดีครับ BigNosis Gaming นะครับ วันก่อนเนี่ยมีการประกาศตู้ตัวละคร rerun รอบใหม่นะครับของโคโคมิแล้วก็ raiden นั่นเอง และมาพร้อมอาวุธประจำตัวของทั้งคู่ด้วยนะครับ และสี่ดาวที่มาพร้อมกันเนี่ยก็เป็นซาระเบนเน็ตแล้วก็ซินหยานนะครับท้าความกันหน่อยนะครับ โดยปกติแล้วในอดีตเนี่ยสี่ดาวที่มาด้วยเนี่ยมักจะมีสัก หนึ่งถึงสอง ตัวที่สามารถเอามา combo กับตัวละคร ห้า ดาว limited ได้ดีอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทุกรอบนะ บางทีก็ไม่มีเลย พอเห็นตัวละครสี่ดาวที่มาด้วย สาม ตัวเนี่ย ยิ่งอดคิดไม่ได้เลยนะครับ ว่าทาง HoYoverse เนี่ยเขาดูเชียร์ raiden เป็นพิเศษมากๆเลย เพราะทั้งซาระแล้วก็เบนเน็ตเนี่ยสามารถเอามาเล่นคู่กับ raiden ได้ดีมากๆ ส่วนกับน้องโคโคมิตัวละครสี่ดาวทั้ง สาม ตัวเนี่ยกลับไม่ค่อยน่าสนใจที่จะนำเอามาเล่นด้วยกันสักเท่าไหร่นักนะครับ แต่ไงสี่ดาวรอบนี้เบนเน็ตเนี่ยก็ยังเป็นตัวละครที่น่ามีทุก ไอ ดี อยู่ดีนะครับ เรียกได้ว่า rerun รอบนี้เป็นสวรรค์ของคนรัก raiden เลยล่ะ ตัวละคร raiden เองเนี่ยก็ใช้งานได้ดี แล้วก็มี Impact กับเกมเนี่ยมากกว่าโคโคมิอยู่แล้วนะครับ แล้วก็หาตัวมาทดแทนตำแหน่งได้ยากกว่าอีก อาวุธประจำตัว ห้า ดาวเนี่ยที่สร้างมาเนี่ยก็ดีกว่าแล้วก็มี Impact มากกว่าด้วย แถมตัวละคร สี่ ดาวรอบนี้ยังมาอวยขนาดนี้แล้ว ใครรักท่าน raiden เนี่ยอย่าพลาดกันเชียวนะครับรอบนี้ ส่วนสาวกของน้องโคโคมิเองเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ถ้าชอบน้องยังไงก็กดหาน้องไปเถอะนะครับ ใครไม่ช่วยเราอวยเนี่ยเราก็อวยกันเองเนี่ยแหละนะครับ เจ๋งสุดแล้ว ก่อนปิดคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมปรับเวลาอัพคลิปนะครับ เป็นทุกวันอังคาร พฤหัส และวันอาทิตย์ เวลา แปดโมงเช้านะครับ มีช่องทางการติดตาม BigNosis เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page ไว้แจ้งข่าวสาร แล้วก็ติดต่องานได้ที่ Message Facebook นะครับ ในรายละเอียดใต้คลิปมีลิงก์ต่างๆ เป็นคลิปเก่าๆที่ผมแนะนำให้ดูนะครับ ใครยังไม่เคยดูเนี่ยสามารถไปดูกันได้นะ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ご安心を。
転ばぬ先の杖というように、事前に準備しておけば混乱を招くことはありません。